กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม พี่น้องมาพบมาพ้อกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม มื้อนี้ก็พากันมาออกหมายอีกคือเก่าแล้วครับผม อาจารย์ท่านแรก อาจารย์ทองจันทร์เชื้อชมนะครับผม <laughs> และก็อาจารย์ท่านที่สองนะครับ อาจารย์เจมส์ขี้กระตือกโปกนะครับผม
ทีมงาน
เมื่อวานนี้ เมื่อวานไปแปดต่อบ่
แม่นครับผม
ได้นกตัวเดียว มื้อนี้เหลืออยู่สามครับ
ครับผม
หายไปหา
ป่วยไปหา โทรถามมาบนเศร้าเมื่อยอยู่
หายไปหาท่านนะครับผม มื้อนี้เหลืออยู่แค่สามท่านนะครับผม
หลังจากติดงัวมาติดควาย
ไปต่อนกได้ควายได้พี่น้องเมื่อวานนี้ ไปต่อนกก็ซื้อเอาควายเขามาฆ่ากินพร้อมนะครับ ไปต่อนกบ่ได้ซื้อควายมาฆ่ากินนะครับ อาจารย์อีกห้าท่านก็ตอนนี้เมาควายแต่เมื่อคืนยังลุกบ่ทันได้อยู่นะครับผม เหลืออยู่สามท่านที่บ่กินเหล้ากินยานำเขานะครับ ก็เอามา หมายก็จะเป็นบ้านหนองกระชูแล้วครับผม อำเภอน้ำยืนนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทยนะครับผม ทวีปเอเชียนะครับ แล้วก็อยู่โลกนะครับผม <laughs> ผู้ลางคนก็มาสอน <laughs> ไอ้คนไม่มีจังหวัด สำหรับคนเหม็นมา <laughs> ผมก็เลยบอกไปเบิดเลยนะครับผม <laughs> เอาแบบบ่ต้อง มันจังบ่ได้อันนี้นะครับ มันจังบ่ได้ถามกันนะครับ ว่าอยู่ไส อยู่ไส บอกไปเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเลยนะครับ ครับ สภาพหมายก็เป็นป่ายางกับไฮ่มันแหละครับผม อยู่ข้างล่างก็เป็นไฮ่นานะครับผม
ทีมงานสายบ้าบ่มีสาระครับ
บ้าเศร้าปัวเลย บ้าเศร้าปัว
เปลี่ยนสายแล้วครับผม
สายปัว
สายบ้าไม่มีสาระนะฮะ
แต่ว่าสายเหี่ยวนี่เปลี่ยนบ่ได้เด้อครับ มันมาเขาที่สายเลือดแหละครับ สายเหี่ยว
รู้ๆ กันอยู่ครับ
โอเคครับผมพี่น้อง เฮาก็จะลงไปใส่นกกันเลยแหละครับผม สิไปใส่จุ่มกันไว้แล้วครับผม สามต่อมื้อนี้ คันไปใส่ตัวเดียวมันบ่ขันนะครับ มันต้องอาศัยล้อกันขันนะครับผม เพราะนกเขา
บลูทูธก็จนแบตเสื่อม
เพชรบลูทูธก็ชาร์จแบตมื้อละสามเทื่อนะครับผม ของอาจารย์เจมส์นะครับ
เช็คไม้ดูหาย
เช็คไม้อย่างเดียวท่าน เช็คหม่องใดก็บ่มีนกขันจักหม่อง
10 เทื่อแล้วครับผม
<laughs> 10 หม่องแล้วก็กำลังสิได้ใส่อยู่หม่องนี้เลย หม่องนี้ก็นกบ่มี ขนมบ่มีนกขันเลยครับผม เปิดลำโพงเช็คไม้คือบ่มีนกขันตอบ แต่ว่าเห็นนกบินแล้วสิใส่เลยนะครับ <laughs> พอได้นอนเวียนอยู่เถียงนาเขาอยู่นะ
เอาไว้นะครับผม น้ำมันสิเบิด
<laughs> โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวรอชมนำกันนะครับผม สายเหี่ยวมาอีกแล้ววันนี้ ไม้นี้เฮาก็เก็บนกนะครับผม เหี่ยวคือเก่านะครับผม ลักแหลกแหกเหี่ยวอีกแล้วนะครับ นกต่อขันดีดีครับ ตึงเหียกจากคู่ แต่นกป่าบ่ฮู้ซ่านะครับ มาฮอดก็มาลงกินเสย ย่างเลาะนกต่อนี่ครับ แต่ไม่หัวซานะครับ นี่ครับอาจารย์ทองจันทร์กำลังเก็บนกกิ่งมันนะครับ ยืนดักบิดแอวอยู่นะ อาจารย์เจมอยู่ข้างล่างนะครับผม เก็บฟินแลนด์ กำลังย่างขึ้นมาแล้วครับ นกหลายอยู่ครับผมอาจารย์อยู่หม่องนี้ แต่มันบ่เห่านะครับบ่เถียงบ่หยัง มีแต่มาลงกินอย่างเดียวนะครับ มันเป็นทุ่งนาที่เพิ่นกำลังหว่านข้าวแล้วใหม่ๆ เป็นจั่งใดเนาะครับทางบ้านอาจารย์ เป็นคือกันกับทางบ้านผมบ่ หาตัวสู้ยากครับ แต่ว่าหากสู้กันเองอยู่ครับผมอาจารย์นกป่า แต่ว่า <laughs> มันบ่สู้นกสอนเป็นแนวใดวะ อยากเอาหัวใจมันมาผ่าเบิ่งเด้เนาะ คันว่าบ่ใจผัดไล่ตีกันแตกโคบๆอยู่นะครับ แต่หากบ่มาตีกับนกต่อเฮาไปหาไล่ตีกันเองนำป่านะครับ คู่กากกาก อาจารย์เจมส์กูสู้กูสู้มาแล้วพุ่น แบกแห้วมาเต็มกระเป๋าเลยอาจารย์เจมส์ก็ได้ นกป่าคู่ใส่กันเที่ยวนี่นะครับผม อยู่ ป่าฝั่งทางนี้นะครับผม โอ้จักเรียกจักคู่อยู่พุ่นนกป่า แต่ว่าบ่ยอมมานะครับ พอมาหานกต่อเฮาแล้วผัดเป็นบ่สู้ บ่โต้บ่เถียงไปนะครับผมอาจารย์ ครับ
นกป่าบ่ใจ นกต่อก็บ่คัน ฟาดเมียนถิ่มทั้งกล่องลงน่ะ
อาจารย์เจมมาแล้วอาจารย์เจมมาแล้ว โอ้ย เฮาก็จะย้ายไม้แหละครับผม
อันตัวพอสิได้เล่นให้หมาสวบบ่ จังบ่ซาสา
ก็จะย้ายไม้ไปทางบัดนี้จะไปบ้านโคกน้อยแล้วครับ บ่ปากนกป่าบ่เถียงพอความเลยบ่
ตั้งใจบินขึ้นมาหยังหรอกเว้ย
อยู่เทิงหัวหนูติ
หัวซักลงก็หน้าต้วนโดดโอ้ตาย
โอเคครับผม เก็บนกมาเป็นที่เรียบร้อยหมดทุกคนแล้วนะครับเราก็จะย้ายไม้แล้วครับผมอาจารย์ ไปกันครับผม
บ่ได้ตั้งใจมาสู่เว้ย
พี่น้อง โอ้พอรถไผครับนี่
โอ้ย เอ้อหน้าคุ้นๆนะครับ
รถผู้ต้องสงสัย
อ้าวคุณ
อ้าว
สวัสดีครับ
โอ้ย
เจ้าของไอ้หอมรวม
โอ้ยหลายสายยาวเนาะมาพ้อกัน
หมุนป่าหมุนดงไม่พอ
ทางอาทิตย์ยังมาพ้อกันอยู่
นี่เพิ่นก็บ่พ้อครับผมยังมาพ้อกันได้จังได๋ผมก็งงแฮง
ว่าแต่เมาข้วยแต่เมื่อวานลุกบ่ได้
ว่ามันเป็นพระเอกนะครับผม จัดหนึ่งแต้มให้เกียรติหน้าให้ทีมงานนะครับ
เป็นกรรมอีหยังอีก
มาพ้อกันอยู่กลางป่านะครับผม กับคุณพ่อเซียนนะครับ
นี่อีกผู้หนึ่งเด้อบัดครับผม นำคนมา
มาเอาบักหอมรวมบ่มาน่ะ
เลยครับผม
หอมรวมหัวแตกใหญ่หนึ่ง
เป็นหยังอะ
เต้นบ่จักหวาน ค่ำๆ ค่ำๆ มันเต้นโลดนกคุณ
โอ้ย หัวบีบ่ เอาตัวใดสันมา
บักหอมรวมนะ
เอา หัวบียังมาคือเก่าอยู่
เด่นคือเก่า
โอ้ย โหดเกิน
ใส่เลยจักลักเลย
กำลังใส่
นี่ ใจเย็นขึ้นเรื่องนะครับ
คุณครับ ท่านหนึ่งมาครับ
หิวก็ตามหาเรื่องครับผม
เสียสายเสียขัวมันเลยส่งไปแต่เมื่อยแท้
ผมมาเป็นคนหาหน่อไม้ที่แรก งงงอยู่เหมือนครับ
ตาย ตาย ตาย
แต่คนมาต่อนกนะครับ
มาพ้อกันอยู่กลางป่านะครับ แบบบ่ได้นัดหมายนะครับผม ใส่ละนกอันเฉลย
ยัง
เป็นไงพ่อรักนี่ มีนกมาเทียมมาเขา
เอ้ย คักหลาย โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิจับสองเฒ่านี่ไปนำนะครับ
เป็นหาคนละ
ยับเข้าไปทางพุ่นอีกนะครับผม
บันเทิงแล้ววันนี้ครับ
ไปทางไหน
พุ่นแล้ว เขาทางเดินหน้า
มาเสริมทัพ
รถเดี๋ยวก่อน
ครับผม บ่มันเสริมทัพครับผม
ขี่ไปนำกันหลุดแล้ว
ไปนำกันนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวย้ายไม้นะครับผม
ทีมงานเดียวกันครับผม ผมมันฮักนอโจดอยู่พุ่นครับ
มาฮอดอีกไม้แล้วนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวยๆ เลยนะครับผม ไม้นี่ นกป่ากับขันหลายๆ ครับ มึงครับพี่น้อง อาจารย์ พอดีบรรยากาศครึ้มพอดี พอดึงแมงกลางแท้แถวนี้เลย ไปนะครับ กองหนาเฮา
หกวันนี้เสือ
โอ้ สุดยอดแห่งอากาศ นี่ก็ใส่เทียมกกนี่ได้ โอเคเลยนี่ กกสำสา กกอีทอนนะ
ก็ได้เด้ อุ้ยหมา
เออ เราไปใส่เอาหอมรวมบ่ย่านหมาดอกไป
โอ้ย ให้มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลย
จอกแกะ จอกแกะ
ไป
นี่ให้มาข้างเที่ยว
พี่ใส่ใกล้ๆ รถนี่เนาะ ขันอัก
มีหม่องใส่งาอยู่ให้เสียน
โอเคนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหาหม่องใส่นกก่อนนะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวป๋าเซียนที่เอาเบิดก่อนนะครับ
กล้องหน้าทางมันไปหมด
สัมผัสคนมันครับ
มันคือบ่หลุดไป
หอมรวมจัดอีกแล้วครับผม
บ่แม่นเขาอัดขึ้นแท้
โอ้ เสียงหน่อยเสียงใหญ่เลยนี่
อู้ เหียกม่วนเด้อ
โอ้ เหียกเลย โกโกโก โกโกโก
มันม่วน โอ้ ม่วนอะทั้งนั้น
นี่
เห็นแต่ใส่นกแล้วว่ากันเขาหลีนกตีสไลด์แซวทั้งหมด โอ้ เสร็จแล้วอะ
ขึ้นไปทาง
ตัวนี้กำลังรีวิท
ลงหน้าบ่ได้นะบ่
บ่สูงไว้ที่แรกตัวเมียเพิ่นนะ
บ่เป็นตาต่อดอกนกวันย่างไปมัน
บาดนี้ลงมา
ยังมันหาว
สักจึกโลดบาดนี้โอ้ยลงหลังบาด
เป้ได้บ่นี่อาจารย์
โอ้ยวันบาดนี้ผู้หนึงนกถึกแล้วครับ ผมข้างปลายแสวงผมเอาไม้ใส่ไม้สาวตัวไงง่องบุบะบุบะมันคนขางัว มันบินหนีเอางาเสียงเงี้ยสามารถลงหานั่นโอ้
เสียงมันว่าเป็นนกต่อด้วย โกโก้โกโก้โกโก้เสียงมันขู่นกตัวหาน
นี่บ่
หมดแล้วนี่ตัวลงห้องเกม
ใส่กุกเสือก
บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่ปัน
ว้ายตัวนั้นจังได๋ตัวนั้นจนถือก
บ่ นั่งหันเห็นเบิดเหตุการณ์บาดเมืองทางนั้นม่วนนี้มันสิที่แรกพู้นที่แรกนกต่อขันขึ้นไปตะไลหับกันสี่ตัวเนาะอยู่ซื่อ
มันหวงกกเสือกแห้งหวงแห้งต้นห่าน
ไปใส่ฟังดอก
อื้อ
อาจารย์เซียนคือหมานแท้อาจารย์
โอ้ย
นกยังคือสิหมาน
รับปีกแตกงดงามเลยลงมาจึกเห็นเบิดเนาะเจ้าของนั่งอยู่โพด
แบ่งบ่ครับหอมรวมสายหมานนี่
นอนโอ้โหด้วยนกโอ้ตัวใหญ่อีหลีนกเสียงใหญ่ตัวนั้น
ไว้ก่อนบ่
เอาไว้ล่าเดิมพันก่อน
กันแรกไปหยิบหัวก่อนนะครับ
นี่เดี๋ยวไอ้เซียน
หัวยังคือซื่ออยู่นี่
แอนกินบ่รับเงียบนะครับ
พี่โกงเกินกันอีก
มันเฉลยนะครับ เฉลยหอมรวม
โอ้หางาม
จัดทุกงานจัดทุกรอบเลยหอมรวม
คนสุดปิดเลยเว้ย
แบบบ่เก่งบ่
เอ้ยข้ามครับบัวแต้มพี่น้องแม่นบ่นี่ครับผม
จัดแบบไม่เกรงใจใคร
บัวแต้มครับบัวแต้ม
เอ้ย
ก็เกินไปแล้วนะ
เป็นตลาบแซ่บ
ผู้เฒ่าเพิ่นวางได้ก็นี่ครับผม
ตำรา
เอ้ยดำปึดครับ กูแน่นอนมันว่า
เฮ้ย
เอ้ยแถม
เกินไปแล้วนะ
โอ้สิแพ้อีกหลายแต้ม
เฮ้ยบอกแล้วบอกแล้ว
มันก็เกินไป
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้นะครับผม
นี่ไรนกจากของนี้นี่
ไปย้ายไม้ครับผม
โอ้ยกำลัง
เดี๋ยวจะพาไปไม้เด็ดๆอีก อีกเยอะ โอเคครับผม ย้ายไม้สายเหี้ยวห่อนอีกไม้แล้วนะครับผม เดี๋ยวสิปล่อยผู้เฒ่าคนต่ออยู่นี่นะครับผมมันจะไปทำงานก่อนนะครับ กลับมาจังสิแวะมาหาเพิ่นนะครับ ไม้มาโคกหน่อยแล้วครับผม นกหลายอยู่ครับอยู่หม่องนี้เคยมาแล้วครับ เคยมาหลายเทื่อแล้วล่ะตั้งแต่สมัย 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเดือนแล้งๆพุ่นบ่ได้มาโดนแล้ว
แค่หลายแบบนั้น
อุ้ยมันคือหางยาวแต่คือนกตัวนี้
หัวคันมันเอามาหยังคันมันนกคนเนี้ยเนี่ยนกคนเนี้ยจะกี่เก็บแล้วนกตัวนี้
ตัวนี้บ่
เฮ้ย
ลงของผมแฮงมันตะเกียบเนี่ย
เก็บปวด เก็บหยังเก็บปวดรวดแล้ว
เสียงคู่ต้นแสผู้ด่า
มันบัวแต้มผมเนี่ยโอเคครับผม ไปลงไปจัดมัน เดี๋ยวสิไปทำงาน
โอ้ยเลี้ยง
อีท้ายนี่ละ
คนหานคนมันบนเฮียอยู่ครับผม
เลี้ยงมันบ่พอสินี่ติดต่อหรอก
เอ้ยเฮ็ดคู่ฝึก คู่ฝึกบ่มีอยู่เฮือน
ครูฝึก
ทางไหนสิไปทางไหนเด้
เขาลงในซุ่มปล่อย
ไปไปจัดไป จะแยกย้ายกันแล้วนะครับผม ไม้นี่เงียบกริบว่าซั่น ผมบ่ได้ใส่นกดอก มีแต่อาจารย์สามท่านเพิ่นไปใส่นกตัวคันโยนอยู่โปกๆ ว่าซั่น บ่มีนกป่ามาหาพ่อโตนะครับ
ขอนกนะ
ขอบคุณครับผม
ต่อบ่ได้หาขอเอาอะไรดอกว่าซั่น เกิดการขอนกกันเกิดขึ้นแล้วนะครับผม
ขอในซุ่ม
เป็นหยัง โอ้ย เอาไปจะได้กับไปตัว
เดี๋ยวเราเฮ็ดได้พอดี
นี่มันยัง คันจอยเพิ่นว่าเอามาแต่เฮือน ดูถูก
นี่จะเป็นของแท้
มานำเพิ่นว่าคันมันจอย
เสี้ยนเตี้ยบ่มาครับ บ่มีไผเว้า
โอ้ย พวกนี้แฮงเว้าเก่ง แฮงเว้าดู
โอ้ จัดเตี้ยจัดได้เมื่อวานตัวหนึ่งเมื่อวาน เพิ่นมาต่อผู้เดียวเพิ่นอยู่บนนกกระสู้นี่
ดูถูกถือกแล้วล่ะ
มาส่งเอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นไปนอนนำ เพิ่นมาส่งเอื้อยเพิ่น เพิ่นเอานกมานำ มาใส่อยู่หน้าเพิ่นได้ตัวหนึ่ง
จะเลี้ยงอยู่เนาะ
โอ้ย
ไปเมื่อวาน บัดนี้นกลงของมันอีกสองตัว บัดนี้บ่ถืกบ่วง แต่มันได้สามเมื่อวานเตี้ย
คันแม่น
โอ้ ตัวใหญ่แฮง
สมัยต่อพะเนียด
เอาไว้ เอาไว้
แบบใหญ่
โอ้ย ได้เก็บลงใหม่ บ้านแม่เจ้ากูตี
<laughs>
บ่ได้มาอีก
แต่ว่ามันแหกม่วนเลย มันหอกแหกเสียงเครือ
เสียงกระดาษว่าโกโกโก
เสียงหลักๆ เสียง
โกโกโก
โอ้พี่น้อง โอ้ย
กกทำกลอยู่บ่
แล้วมันจะกุกวะจะนี้มันโยน
เดินทางเมื่อก่อนนะครับผม สิเป็นแต้มเดียวคือเก่าแล้วครับผม บ่หนีไผครับผม หอมรวมนะครับ
บ้า บ่ทันได้ว่าได้นี่
ยังสิจัดอีกอยู่บ่ซั่น
ยังสิเอาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แยกกับเฮาไปนี่เพิ่นก็สิไปจัดอีกอยู่สองแต้มว่าซั่น
เจ้านกไปลาบอยู่ได้มื้อแลง
ซ้ำนี่พอดีตัว มันพอดีตัว
แต่ว่านก
พอดี
ตัวนั้น
โอเคครับ
เก็บทีมงาน
ก็จะแยกย้ายกันแล้วนะครับ
โอ้ เสียบกันจนตายไป บ่ได้หูดูหลาย
มาพ้อกันอยู่กลางป่ากลางดงนะครับผม JM นกเขาใหญ่ ง่อยค้อนท้ายเลยนะครับ
เอาเหลือไม่ดีโดนก็ยังได้เนาะ
JM สายเหี่ยวนะครับ
ลบคำมาเหี่ยว
โอเคครับผม เดี๋ยวย้ายๆ ครับ แยกย้ายบัด ว่าสิลักไก่เจ้าของเถียงเพิ่นหันก็ยิงหนังกะติกก็บ่ถืกนะครับ เลยอดกินไก่เลยนะครับ โค้งไปโง่มากลับมาฮอดบ้านซื่อๆ นะครับผม โอ้ คักหลายนะครับผม เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องมาชมนกฝึกอยู่บ้านนะครับผม นกฝึก นกฝึกนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผม เจ้าฟ้าลั่นนะครับ โอ้ย มันบ่โฟกัสนะครับผม เนี่ย ลองดูนะครับ เอ้า
บาดนี้มาเป็นอันเป็นเจ็ด
ตัวนี้ติดเชลยเจ็ดแปดโตแล้วนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม นี่ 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 ราคาย่อมเยานะครับผม ราคาเกษตรกรเรานะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งแหละครับผม ฟ้าเป็นหนึ่งนะครับ
ยังเป็นไทยอยู่ เห็นว่าเรื่องค้าไทย
มาชมอีกเรื่อยๆ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นนกฝึกคือกันนะครับผม ยังบ่ได้ตั้งชื่อนะครับผม มันหลายตัวหลาย เอาลูกเอา ตัวนี้เป็นสองกุกนะครับผม สองกุก สองกุก ตัวนี้จะเป็นเจ้าฟ้าประทานนะครับผม ลูกเจ้าหอมรวมนะครับ ฟ้าประทาน เอาวะ มีอีกหลายตัวนะครับผม นกฝึกนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าสปรินเตอร์ แบ่งทุกตัวนะครับผมอาจารย์ อาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นนกฝึกคือกันนะครับผม เจ้าไททานิกนะครับผม ไททานิก ไททานิก ก็มีอยู่พุ้นก็มีนะครับผม อยู่โรงรถก็มีนะครับผม หรือจะเป็นลูกนกนะครับผมอาจารย์ ลูกนกก็มีนะครับผม นี่ให้ชมลูกนกนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยนะครับผม ลูกนกครับ ลูกนก จุดจวดนะครับผม คู่ละ 1,500 บาทนะครับผม สำหรับลูกนกนะครับผม คู่ละ 1,500 บาท โทรเข้ามาได้นะครับผมพี่น้อง หรือว่าจะเป็นคืนมันหมานคมๆ นะครับผม ชุด 15 หลัก 200 บาทนะครับผม ถ้าอาจารย์สั่งชุดเดียว เฮาจะคิดค่าส่ง 30 บาทนะครับผม ถ้าสองชุดขึ้นไปนี่ เฮาจะคิดแค่ 200 เต็มนะครับผม ถ้าสมมุติว่าสองชุดนี่ก็จะเป็น 400 รวมส่งแล้วนะครับผมอาจารย์ โอ้ อาจารย์ทั้งสองท่านมันก็รอถ่าอยู่พุ้นนะครับ เฮาก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับผม เจ้าหอมรวมโทรมารายงานอีกแล้วครับผม จัดอีกแล้วว่าซั่น หอมรวมว่า สุดยอดแห่งความหมานนะครับผม เจ้าหอมรวม โอ้ย หมาก็ดี จูเนียร์ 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 มาออกกล้องมึงลูก จูเนียร์ครับ จูเนียร์
มากับแบงค์เลยครับ
<laughs> แบงค์พูดวะ <laughs> จูเนียร์ อย่า อย่าลูก อย่า อย่า โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮาก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับผมไป ณ โอกาสนี้นะครับผม ก็คือเก่าล่ะ อาจารย์ท่านใดสนใจนกต่อ หรือว่าจะเป็นนกฝึก หรือว่าจะเป็นลูกนก คืนมันหมานคมๆ เฮาก็ยังมีแบ่งคือเก่าคือเดิมนะครับผม โทรกิ้งก้างกระแลบแก็บกันเข้ามาได้นะครับผม ที่ห้อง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  โอ้โหย โอ้ย จูเนียร์ <laughs> หมาก็คักพ่อหมานะครับผม สายกัดนะครับ ครับผม ก็จะบ่ได้หลายอย่าห่างดอก ก็จะขอลาพี่ลาน้องไป ณ โอกาสนี้นะครับ ผมก็จะเดินทางไปทำงานต่อนะครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็สิขอจบคลิปไว้ ณ โอกาสนี้นะครับ ผมก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม เชิญ
ครับ
อาจารย์จิม
ครับ โอ้ แก้มือไว้แก่พี่น้องเลย
ได้แค่เกือบบ่
แม่น หอมรวมเลยครับ บอกขนาดเด็ดแห้ง
หอมรวมจัดซองแล้วเด้
สิได้เปลี่ยนชื่อใหม่ดอกครับ สิเปลี่ยนเป็นหอมรวมของเขาดอกวัน
โอเคครับผมอาจารย์ บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮาหน่อยด้วยครับผมอาจารย์ บ๊ายบาย
เอามาแต่ไส